ค่ะมื้อนี้ยายก็ได้เข้ามากรุงเทพชั้นในเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่าก็เลย มาแวะทำบุญวัดโพธิ์เนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ยายก็ถ่ายอยู่รอบนอกก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวยายจะพาพี่ๆไปชมด้านในของวัดโพธิ์เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ วัดของไทยเฮามี แต่วัดสวยงามเนาะค่ะเนาะ นี่ก็รองจากวัดพระแก้วก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะยายจะพาเขาไปชม ด้านในเนาะค่ะ นี่ค่ะยายก็ได้เข้ามาด้านใน ของวัดโพธิ์แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาเก็บภาพองค์เจดีย์ สวยๆมาฝากพี่ๆเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็หลาย หลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาเที่ยว ค่ะ ประเทศเฮา นี่ค่ะยายก็สิพยายามถ่าย บ่ให้โดนเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะมุมนี้ก็ ยายเอ่อหลบแสงเนาะค่ะสิเป็นการย้อนแสงอยู่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นอนจ้ะองค์เจดีย์สวยสวยสี่องค์เนาะค่ะเนาะมุมนี่ ค่ะเดี๋ยวยายจะพาไปชมอีกด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะด้านในอะค่ะ ค่ะยายก็ พยายามถ่ายบ่อยากให้โดนนักท่องเที่ยวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เกรงใจเพิ่นเนาะค่ะนี่จ้ะสวยงามเนาะ สถาปัตย์โบราณเนาะค่ะเนาะ ซุ้ม ซุ้มประตูทางเข้านี่ค่ะ สวยงามมากเนาะค่ะเมื่อจ้ะ ยายก็กล้องน้อยๆเนาะก็ซูมได้เท่านี้ค่ะยายก็กำลังสิเดินเข้าด้านในเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก็สิมีรูปปั้น อยู่ทางด้านซ้ายด้านขวาเนาะค่ะ นั่นค่ะแดดก็จ้าจ้าช่วงนี้ นี่จ้ะ เข้ามาด้านในเนาะก็สิมีน้ำตก จำลองเนาะค่ะ นั่นล่ะจ้ะ ก็สูงพอควรเนาะค่ะเนาะ อู้อันนี้ต้นกระโดนน้ำตัวนี่ นี่จ้ะ ต้นกระโดนน้ำพุ่นค่ะนักท่องเที่ยวก็มากมายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็มีดอกไม้เนาะค่ะเนาะก็ค่ะไปชมกันเพิ่นก็ปลูก ดอกไม้ไว้ประดับ ตรงบ่อน้ำตกนี่เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ดอกกล้วยไม้ก็สวยสวยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกกล้วยไม้สีม่วง สีชมพูเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปชมกันค่ะ นี่ค่ะ อีกด้านหนึ่ง ของน้ำตกเนาะค่ะเนาะ สีสันสวยงามมากเนาะค่ะ ดอก ดอกกระดาษคันสิเรียกกันง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นั่นจ้ะดอกกล้วยไม้ สวยสวยเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวอายายสิพาไปชมอีกด้านหนึ่งของวัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะชมดอกไม้ก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะอันนี้ดอกจริงเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ สีขาวเนาะค่ะเนาะ อันนี้อีกสีหนึ่งค่ะ สวยงามเนาะค่ะ <laughs> ก็มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งมันก็ถ่ายอยู่ด้านหลังยาย เพิ่นน่าสิถ่ายเป็นวิดีโอคือกันเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ สีม่วงก็มีเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ สวยงามมากค่ะเข้ามาด้านในแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีเสียงหัวหน้าทัวร์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ส่งเสียงบอกลูกทัวร์เพิ่นให้ตามไปตามทิศทางที่เพิ่นสินำ ไปชมเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ อันนี้เพิ่นก็ ตัดเป็นซุ้มเป็นซุ้มสวยงามมากเนาะค่ะสิเอาภาพไกลๆเนาะค่ะ ไกลก็สิบ่สวยปานใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ดอกไม้เพิ่นก็ ทำสลับสี สวยงามมากเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวยายสิพาไปชมอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นู่นไปด้านโน้นก็อีก เดี๋ยวยายจะลองเนาะ นู่นน่ะจ้ะสวยงามเนาะค่ะ ถ้าเขามาชม โดยตาจริงๆอ่ะยิ่งสวยงามเนาะค่ะเนาะ อันนี้พระอาทิตย์ก็อยู่ตรงหน้าเลยค่ะ กล้องยายก็ซูมได้เท่านี้เนาะค่ะ คันดูโดยตาเปล่าสีสันสวยงดงามเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอโทษเด้อหานยายใส่ อ่าภาษา ศัพท์บ่ถูกเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นองค์เจดีย์องค์ใหญ่นี่จ้ะ องค์ใหญ่ที่ยายถ่ายอีกด้านด้านหนึ่งเนาะค่ะแต่กี้ยายถ่ายอีกด้านหนึ่งมาอันนี้ยายก็เข้ามาด้านในเนาะค่ะเนาะ หนึ่งหันยายถ่ายจากนอกวัด ให้ชมกันนะคะ นี่ยายมาถ่ายจากด้านในเลยเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะสวยงาม ค่ะนักท่องเที่ยวก็ จุด เด่นเพิ่นก็สิมาวัดพระแก้ววัดโพธิ์วัดอรุณนี่เนาะค่ะเนาะอ่ะเพิ่นดูตาม อ่า แพ็กเกจการเที่ยวเพิ่นเนาะ ทางวัดวาอารามมันก็สิมา หลักๆตามเนี่ยเนาะค่ะพุ่นน่ะค่ะนักท่องเที่ยวหลายหลายยายก็พยายามอ่าบ่ให้โดนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะพยายามหลบๆเพิ่นค่ะ เพิ่นก็อยากมีโลกส่วนตัวของเพิ่นเพิ่นมาเที่ยวทั้งทีเนาะค่ะเนาะ ยายก็สิบ่รบกวน ก็เสียงฆ้องเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิ ทำบุญแล้วเพิ่นก็สิ ลั่นฆ้องกันเนาะค่ะฆ้องก็ใบบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ ทั้งชาวไทยชาวจีนมันก็พากันลั่นฆ้องกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ด้านล่างนี่ก็สิมีดอกไม้เนาะค่ะเนาะมันก็ปลูกดอกไม้สวยงามมาก ค่ะผู้ใดอายุต่างจังหวัด อยากมาเที่ยวกรุงเทพก็อย่าลืมเด้อค่ะ มาแวะ กราบ อ่าไหว้วัดโพธิ์มาเที่ยวชมเนาะค่ะเนาะ อ่าวัดโพธิ์นี่เพิ่นก็สิมีชื่อเสียงโด่งดัง ด้านความสวยงาม ด้านเรียนนวดแผนโบราณเนาะค่ะ นี่จ้ะ ค่ะยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้ออาจสิเก็บภาพบ่ละเอียดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแดดแดดแดดร้อนเที่ยงพอดีค่ะ ยายมาถึงจุดนี้ก็เที่ยงพอดียายก็เลย อาจจะเก็บภาพบ่ค่อยละเอียดปานใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะยายก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเด้อนี่ค่ะ ถ่ายความงามมาอวด พี่ๆอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะว่าถ้าเพิ่นคิดฮอดบ้านเนาะค่ะ นี่คือวัดโพธิ์เด้อค่ะเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะ